ปลาหมึกพันสาหร่ายเหรอ
บางพังบางใบ
มา ดูกันนะคะว่าจะไหวไหม
พอ
อีก
พอแล้ว แซนด์วิช ขาเชื่อ
คำเดียวไปเลย
2 1สวัสดีครับก็
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
แดกยับแดกยับ
กับแดกยับนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดเราไปไหนไม่ได้นะครับก็
ค่ะ
เราก็เลย ไปตลาดแถวบ้านแล้วก็ ซื้อนี่มากินไปก่อน
ซื้อมาแล้วก็มาทำ
เดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวจะพาออกไปเที่ยวข้างนอก นะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด
ค่ะ
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโอเค ลุย
ลุยกันเลยค่ะ ฆ่าเชื้อก่อนนะคะ
ฆ่าเชื้อ ร้อนท้องกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวฆ่าเชื้อก่อนนะคะ อืม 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 โอ้มีสาหร่ายด้วยนะคะเนี่ย อืม
จิ้มซีฟู้ดนะครับเน้นๆนะครับ เหมือนกุ้งแช่น้ำปลา ทั่วไป
อร่อย สดมาก
อันนี้เอาไป
อืม อร่อย
อร่อยยัง
อืม น้ำจิ้มอร่อย
ปลาหมึกหมึกหลังอ่ะ
สด ปลาหมึกตัวใหญ่อยู่นะทุกคนดู
เอาพริกใส่ในไส้ในท้อง
ขอกินหัวปลาหมึก
สุดๆเนาะ ไหน
เนื้อเลี้ยงมาก
ปลาหมึกหนุบหนับ น้ำจิ้มอร่อย ปรับ หัวด้วย ดีไหมหรือว่าเดี๋ยวหัวด้วยดีกว่า
มันอร่อย
เอา
เอาน้ำจิ้ม
ขอบิ๊กขอวาซาบิหน่อย น้ำจิ้มด้วย อร่อยจังเลย
อร่อย
โอ้ย บีบวาซาบิไป พอ นี่นะครับ
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ชอบแบบนี้มากเลย ไอเนี้ย
อร่อยเนาะ
ดีมาก อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก หัว กุ้ง หัวปลาหมึก ราดซีฟู้ด พริกเลย แม่วาซาไปป้าหน่อย
อร่อยวันนี้เอาพริกมาทั้งสวนเลยน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้โห อร่อยมาก เผ็ด
เอาไป
นี่ที่เห็นดำๆมันเป็นหมึกมันนะ
ฆ่าเชื้อหน่อยปะ
เผ็ด อร่อยอร่อย ชอบแบบนี้ โอ้
อืม ฆ่าเชื้อหน่อยนะ
เอาเลย สองกษัตริย์ บีบบาซาไปหน่อย โอ้ย ขึ้นหูสมอง
อืม
อร่อย มือเยอะมาก ช่วงนี้เราไม่ได้ไปไหนกันเลยนะครับ
อยู่บ้าน
บอกบ้าง
กินอย่างเดียว
ก็เดี๋ยวไม่มีคลิป ออกไปเที่ยวข้างนอก ให้ดูกัน ปลาหมึกอร่อยสดมาก
อืม
น้ำจิ้มเด็ดมาก เผ็ด
เผ็ด
ทำเองเผ็ดเอง
แสบคอ
ท่านผู้ชมครับ คงจะสด ดึง เอามา
พ่อเผ็ด
เอา โอ้โห
สะใจ ปลาหมึกพันสาหร่ายเหรอ
วาซับ
มา
ฟรี บาง
มาดูกันนะคะว่าจะไหวไหม
พอ พอแล้ว
ราดไปเลย เยอะๆพริกด้วย
นะ
พริกด้วย
พริกด้วย
มา
อย่าเยอะเกิน เบาไว้
พริก
โอ้
อ่ะ
ยแซนด์วิช ขาเชื่อ
คำเดียวไปเลย อืม อืม เป็นไง
ขึ้นสมอง
ปี๊ดปี๊ด
โอ้
<laughs> อืม
ปวดท้อง อร่อย
น้ำฆ่าเชื้อมันตึงๆ ดูน้ำจิ้ม พริก ทั้งสวนเลย
โอเควันนี้ก็
เผ็ดมาก
อิ่มแล้วครับ อิ่มยัง
สุดๆอิ่มแล้ว
อิ่มด้วยเผ็ดด้วย ก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืม ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับวันนี้ ขอตัวไปกินน้ำก่อนครับ
ไม่ไหวแล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
แล้ว ขาเชื้อ
ฆ่าเชื้อ